สดชื่นมาก น้ำตบดีๆ เทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์ แบรนด์นำเข้าจากเกาหลี วัย 30 บวกห้ามพลาดค่ะ จากที่ใครหลายๆคนทักแม่เกดมาว่าเจอตัวจริง หน้าดูกระจ่างใส ดูเด็ก ดูไม่มีริ้วรอยเลย ไม่มีผิวแห้ง มีเคล็ดลับอะไรบอกหน่อย บอกต่อหน่อย วันนี้แม่เกดเลยถือโอกาสดีมามีเคล็ดลับมาบอกกันค่ะ บอกเลยว่าสายเกาห้ามพลาด งานนี้เพราะว่าแม่เกดจะมาแนะนำสกินแคร์ตัวหนึ่งเป็นน้ำตบ ผิวกระจ่างใส Fromnature AGE INTENSE TREATMENT ESSENCE ค่ะ ตัวนี้เลย เป็นน้ำตบพิเทร่าเข้มข้นมาก ถึง 95.7% เลย เรียกได้ว่าเป็นฝาแฝดของ SK2 เลยล่ะค่ะ ต้องลองแล้วล่ะสาวๆ แม่ๆทุกคน บอกเลยว่า 30 บวกปัญหาผิวแห้งเนี่ยมีมาแน่นอน พิเทร่าเป็นตัวช่วยหนึ่งค่ะที่ทำให้ผิวกระจ่างใสและชุ่มชื้นขึ้น มันเป็นต้นเหตุของการเกิดริ้วรอยเลยนะ อันนี้ทำให้ผิวชุ่มชื้น Fromnature AGE TREATMENT ESSENCE มีพิเทร่า 95.7% เหมาะมากค่ะสำหรับคุณแม่ๆอย่างเราๆนะคะ ให้ดูแพ็กเกจ อันนี้นางนำเข้าจากเกาหลีเลยนะ เป็นตัวดังจากเกาหลี ไม่ใช่เล่นๆนะคะ งานนี้แม่เกดมาเต็มจัดเต็มค่ะ มาเรามาดูข้างในกัน นี่ค่ะ อันนี้แม่เกดใช้ไปแล้วนะ เปิดขวดใช้เรียบร้อยแล้ว แพ็กเกจดูดีไฮโซหรูหรามากค่ะ เรามาดูข้างในกันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง ของเขามาอย่างดี อันนี้ผิวด้านในนะคะ เป็นแบบน้ำเลยนะ เขย่าให้ดูได้เลย เนื้อบางเบามากค่ะ เป็นเหมือนน้ำเลย เป็นน้ำใสๆเลยดูสิ
สดชื่นมาก แม่เกดใช้เป็นประจำเช้าเย็นทุกครั้งก่อนทาครีมบำรุงเลยนะคะ ใครที่ผิวค่อนข้างแห้ง หรือเริ่มแห้งเพราะอากาศเปลี่ยนหรือเพราะเป็นตามอายุแบบแม่เกด สามารถลองใช้ได้นะคะ เดี๋ยวแม่เกดจะใส่ข้อมูลลิงก์การสั่งซื้อไว้ด้านล่างเนาะเผื่อใครสนใจ เสิร์ฟถึงที่เรื่องสวยๆงามๆแม่เกดไม่พลาดค่ะ วันนี้แม่เกดไปก่อนนะ ใครชอบฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้แม่เกดด้วยนะคะ แล้วแม่เกดจะมี สิ่งดีๆมาแนะนำอีกนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย